สวัสดีค่ะพี่น้อง เสาร์นี้ก็สิมา ใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน ใส่ปุ๋ยสาดถ่าน เทโคน ตามไปดูกันเลยค่ะทุกคนวิธีทำยังไง ขั้นตอน 5 ขั้นตอน 6 ขั้นตอนนะคะทุกคนเพื่อจะเสร็จ นี่ค่ะทุกคน วิธีทำนะคะ ใส่ฝุ่น ถ่านปูน3 อย่าง 4 อย่างลูกหลาน
มันไปจุดจุดอยู่นะ
อันนี้ปูนนะคะทุกคนปูน รูมนี้ใส่นะคะ นี่แหละอันนี้จะเป็นหลุมทุเรียนนะคะ เอาพางลงก่อนลูกหลานพางกับแกบ ยาย ทีนี้ก็เอาปุ๋ยอันนั้นลงนะคะ นี่ปุ๋ยดำ แล้วก็ชิมีท่านลูกท่านไผ่ด้วยกันท่านไผ่ปูนซี่ย่างด้วยกันลงลูกหลานใส่หลุมโคนนี้สิมี3หลุม
อันนี้มันได้โคก
สาม
อันนี้ได้อันละ3โคกบ่สอบละ3โคกบ่
อันนี้สิเป็นกระสอบท่านนะคะทุกคน สอบท่านแล้วก็ปุ๋ย แล้วก็สิมีปูน ส่วนพางเอาลงแล้วกดหลุมแล้วนะคะทุกคนนี่แหละ3 อย่าง 4 อย่างใส่โคนหนึ่งนะคะ ทำ ที่ไมโครขุดหลุมไว้แล้วนะคะทุกคน วิธีทำนะคะนี่แหละ ขั้นตอน พอทำเสร็จแล้วก็ไมโครกบทีนี้ก็ถือว่า แล้วเรียบร้อย โอ้หลายอย่างลูกหลานขั้นตอนนะคะ เอาปูนนี้มาใส่มาโรยนะคะ3 สอบต่อโคนนะคะลูก ถ่านโคนถ่านสอบหนึ่งต่อโคนหนึ่งแล้วก็ปูน ปุ๋ยนะคะ นี่กำลังสาดเข้าไปลูกหลาน สาดปูน อัน ปุ๋ย นี่ลูกหลาน มันสาดเข้าไปนี่แหละ โอ้เยอะมากลูกหลาน ขั้นตอนเป็นเดือนกับว่าแล้วนะคะ นี่แหละต่อด้วย พอเสร็จแล้วก็ยังชีเป็นแล่นแป๊บอีกต่อแป๊บอีกนะคะ วิธีการทำงานนะคะ ตื่นมาก็สิลูกหลานเอ้ยเข้ามา ทำงาน ตอนแรงค่ะ มีนั่นแหละก็ว่างๆก็ลงไปหาปูหาปลา ในคลองพู้นแหละลูกหลาน เล็กลูกหลานดู อย่าเพิ่งเบื่อเด้อลูกหลานเด้อ วิธีการทำงานกับพี่ซีและอัปเดตให้ลูกหลานดูแต่ละ มื้อแต่ละวันอัปเดตไปเรื่อยๆ มันยังบ่เสร็จเนาะ <laughs> ว่ากันไป ยาวยืดเลยลูกหลานเอ้ย นู่นค่ะไมโครเกี่ยมลงเลยนะคะ ทุกคน เกี่ยมลงเลยนะคะ กบต่อพอได้เสร็จไมโครก็เกี่ยมลงแล้ว กบต่อนะคะกำลังสาด พูน คุณก็เบาลังกำลังสาด ปูนกวบอวบอยู่เนาะ อัปเดตให้ลูกหลานดู อันนี้ก็สิวิธีนะ เอาแกบลงนะคะ ทุกคนบัดนี้ ว่านอันปุ๋ยเสร็จแล้วเอาแกบลง เอาแกบลงแล้วแล้วก็ปูนโรยอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน มีปูนโรย
โอ้ยจ้ะ
ปูนโรยแล้วยังไม่พอ ถ่านลูกหลานถ่านที่เขาเผาอ่ะ ที่ก่อไฟย่างปูย่างป่านะไปโรยอีกทีหนึ่งนะคะ สี่อย่างนะคะต่อโคน นี่เกียมนะคะ โรยปูนต่อ นี่จะเอาถ่านใช่นะคะทุกคนบาทนี้ เป็นถ่านนะคะบาทนี้ ถ่านบดสาด ถ่านนะคะ ทุกคน โรยถ่านต่อนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูค่ะ นี่แหละทุกคน ถ่านที่เราก่อไฟนะคะ ทุกคน โรยเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย
เอ้าพ่อสิมีดใส่น้อบัด
มีดแล้วพอ
อ่ะเห็นบ่บาดทิ่มแล้วมีด
คือบ่ถือใส่นั่นมานำ
ตัดอันนี้อยู่ ยังหาแก่ถุงให้แหน่ก็ได้ แก่ถุงสุด
สาดปูนนะคะ นี่ปูนลูกหลาน ปุ๋ย เบ้าลังกำลังสาดปูนไล่มานะคะ นี่เป็นปุ๋ยนะคะ
โคกเด็กพ่อสอง
อันนี้ก็สิ
สาม สาม
เอาปุ๋ยไล่ปูนไล่นะคะบัดนี้ลูกหลาน สี่ขั้นตอน สี่อย่างลูกหลานสี่อย่างผสมกันแต่ละโคนนะคะ นี่นะคะ ปูน สิมีปูน ฟาง ถ่าน แกบ โอ้ยไปใส่พร้อมกันแต่ละโคนแต่ละโคนนะคะ นี่แหละ ทำยังไงเดี๋ยวก็ถ่ายให้ลูกหลาน ได้ดูกันไปเรื่อยๆเนาะอัปเดต ว่าทำงานไปถึงไหนแล้วนั่นแหละ ทำยังไงมั่ง นี่การปลูกทุเรียนสมัยใหม่นะคะ ทุกคน ปลูกทุเรียนสมัยใหม่ แต่ทุเรียนยังพัฒนาลงลูกหลาน <laughs> ยังเกี่ยมตัวนี้ก่อนนะคะ โห้ยท่านก็โห้ยไปปุ๋ยก็โห้ยไปไล่ไป เสียงนกก็แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด กำลังสาดสาดนะคะ เลื่อนเข้าไป
มันหลายข้อหา
สี่อย่างลูกหลานสี่อย่างผสมโคนหนึ่งนะคะ นี่แหละลูกหลาน โอ้ยาวเหยียดกว้างขวางเลยนะคะทุกคน เนี่ย60 ไร่ ยาวไปพูนเลยลูกหลาน ค่ะ นี่ด้านทางพี่กับพูนแหละ ถึงริมคลองนะคะทุกคน ริมคลองเลยนะคะ โอ้ นี่แหละ อัปเดตให้ลูกหลานดู ทางมีอะไรนะคะ อันนี้ก็ยาวไปพุ่นเลยลูกหลาน ทำไปซีไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็สิมา ทุเรียนผสมปูนเนาะผสมปุ๋ยสี่อย่างไซโคลนนะคะเดี๋ยวก็ไมโครรออยู่ กำลังเกี่ยมรอกบนะคะ อัปเดตสู่ลูกหลานได้ดูกัน ไปเรื่อยๆบรรยากาศดีๆ ยามเช้าๆเนาะ นี่แหละลูกหลานเอ้ย เป็นแต่ละโคนแต่ละร่องแต่ละร่องยาวเหยียดเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปพุ่นแหละ ขั้นตอนนะคะ ยาวเหยียดไปค่ะหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็รถ ทุกเพืองมานะคะทุกคนใส่หลุม ทุกเพืองใส่หลุมนี่แหละใส่แต่ละหลุมนี่แหละวางไปพุทธแบบพุ่นแหละลูกหลาน ทำแบบสูตรนั่นแหละ ใส่แต่ละอันแต่ละอันนี่แหละ ไปพูดเลยนะคะ คน อันนี้จะเป็นร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำ ยาวไปทุกคนนะคะทุกคน ไมโครกำลังรอ กบอยู่นะคะไมโคร สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวย ตลอดปีตลอดไปนะคะลูกๆหลานๆ FC ทุกท่าน ขอบคุณมากๆจ้า